โอเคนะคะ คลิปนี้ทุกคนจะเห็นได้ว่าเรานะคะ ลง2คลิปพร้อมกันในวันเดียวนะคะ เนื่องจากอะไร เพราะว่าคลิปนี้นะคะ เป็น คลิปที่เราจะ มันเป็นแนวทางในการจู๊ค hunter ใหม่ที่ชื่อว่าเกรซนั่นเองนะคะ จะพามาดูว่า แนวทางในการจู๊คของน้องเนี่ย เวลาเราจะจู๊คน้องต้องจู๊คยังไง แล้วทำยังไงถึงจะรอดนะคะ คลิปนี้ ก็จะได้เห็นการจู๊คนะคะ อันนี้เราจะพามาดูทางด้าน ของ hunter ก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะเกสนะคะก็ได้ ทำเอมม่าล้มนะคะ แล้วก็เอานางมานั่งเก้าอี้นะคะ เป็นเฟก2นะคะจังหวะนี้ เราจะสังเกตได้ว่าเกสเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะ ทำวงล้อมเห็นไหมคะ ซึ่งมันจะทำให้ค่าความชุ่มชื้นเราเพิ่มขึ้น แล้ววิธีทำให้ค่าความชุ่มชื้นเนี่ยมันลดลง ต้องให้เราเดินออกจากวงนะคะ สังเกตได้ว่า นางเนี่ยจะ เฝ้าเก้าอี้ได้แบบโหดมากนะคะ ตอนนี้นะคะ hunter ก็กำลังมุ่งตรงมาหา XXD นะคะ ก็ดิฉันนั่นแหละค่ะ ก็จะสังเกตได้ว่าเราก็จะ วิ่ง นะคะไป ตอนที่เราบอกว่าตามฉันมาไม่ใช่อะไรนะคะ คือเพื่อนมันหาฉันอยู่ แล้วนางก็โดนวง นะคะ บีบไป คือจังหวะนี้เราก็โดนตีคือเราพลาดอย่างนี้นั่นแหละค่ะ แล้วนางก็กลับไปเอา ดอกนะคะ นั่นแหละค่ะ ซึ่งนางก็เจ็บเช่นเดียวกัน เห็นได้ว่านางจะล้อมเป็นวงนะ แต่ว่านางล้อมได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่า นางไม่ได้เดินวนรอบบ้านอะถ้าเดินมันเดินวนไปแล้วแหละ แต่ว่ามันหายไปหมดนะคะ ซึ่งการพุ่งของเกสเมื่อกี้สามารถทำให้เราเจ็บได้นะคะ เพิ่มความชุ่มชื้นอะไรประมาณนั้น ซึ่ง เราจะ มาดูกันนะคะ ว่าเพื่อนเราจูบได้ดีไหมก็ไม่นะคะ ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้เกสติดไฟได้นะคะ เห็นได้ว่านางจะทำเป็นวงนะคะ จะล้อมวง ถ้ามันไม่เป็นวงเนี่ย นางจะชัก ไม้ นะคะ เรียบร้อยค่ะ ตอนนี้ก็ล้มไปแล้วนะ ตอนนี้นะคะดิฉันโอ้โหโอ้โหโอ้โห แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่ามุมมองของเกสมันเป็นยังอุ้ยมันเป็นยังไงอะนะ มันหมุนติ้วขนาดนี้เลย เราจะพาไปดูทางด้านฝั่งของ XD กันนะคะ ทางด้านของ XD นั้นก็ปั่นอยู่ นะคะ แล้วตอนนั้นก็รู้แล้วแหละว่านางดอกนะคะ บอกให้เราไปช่วยนะคะ แล้วฉันก็ โอเคค่ะ ก็ปัดเครื่องนี้เสร็จแล้วก็วิ่งไปแบบสภาพสุดโทรมนะคะ แล้วก็กะว่าจะให้แพทริเซียปั่นแต่นางไม่ปั่น สังเกตได้เห็นไหมคะ เขาจะล้อมวง และสังเกตความชุ่มชื้นนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วเราก็โดนตีนะคะ ตอนนั้นเนี่ยคือเหลือ1เครื่องแล้ว แล้วก็ คือ แอบ เสียดายอยู่นิดนึงนะคะ เพราะว่า ตอนท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องผิดพลาดที่นางเผลอ AFK แป๊บหนึ่งนะคะ ทำให้ ไม่มีใครรอดจากมือเกสไปได้ แต่ พื้นฐานของการจูบนะคะ ก็จะมาดูกันว่าเป็นยังไง ก็ดิ้นไปนะคะ ซึ่งโอ้โห หมุนไม่ได้อีก <laughs> ลืมไป ก็คืออันเนี้ยเราก็ คิดแล้วแหละว่าอาจจะตาย แต่ว่า ดิ้นหลุดมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็พยายามจะหมุนดูหลังเพื่อให้ทุกคนรู้ เราพยายามจะหลีกเลี่ยงจาก วงที่เกสบีบเรานะคะ วิ่งไปเรื่อยๆเลยค่ะ ยังไงก็ได้ให้มันไม่โดนวงของนางอะค่ะ วิ่งฉีกไปเรื่อยๆเลยนะคะ เข้าไม้ก็ได้แล้วแต่ แล้วเราก็ต้องดูทางฝั่งของหอกด้วย คือฉากหลังๆมาเราไม่ค่อยได้หันไปดูข้างหลังสักเท่าไหร่ แล้วก็หลบ ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วอันนี้ก็ ฟาดแผงไม้ไปได้หนึ่งรอบ นะคะ ต่อไปแล้วก็ เราจะไม่เลี้ยวอ่ะทุกคนเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันทำให้เกสมันเร็วขึ้นไง มันเร็วอ่ะ อันนี้นะคะเราก็เดินเข้ามาในวงเฉยเลยงงมาก แล้วก็เดินออกนะคะ อยู่นานไม่ได้เพราะว่ามันทำให้เรานะคะล้มได้เช่นกัน ทีนี้ก็พยายามจูบนะคะ ไม่คิดว่าจะรอดด้วย ฉากนี้ก็คือไม่โดนตีอ่ะทุกคน รอดมาได้ยังไง แล้วเราก็เข้าแผงไม้นะคะ เมื่อกี้นางก็ตีแหละ แต่นางตีไม่โดน อีนางก็ ปาหอก นะคะ ดิฉันทำยังไงคะ ดิฉันเดินค่ะ เดินวิ่งต่อไปค่ะ วิ่งต่อไปค่ะ จะไม่พยายาม จะพยายามไม่ไปอยู่ที่วงอ่ะ เพราะไปแล้วมัน ทำให้ค่าความชุ่มชื้นแล้วมันเพิ่ม เห็นไหม แล้วก็ต้องคอยหลบเมื่อกี้ด้วยนะ มันหลบได้เพราะว่านางจะพุ่งทางตรงอย่างเดียวเลย ก็ไม่ควรไปเหยียบ ไม่ควรเข้าไปอยู่ในวงเลยอ่ะ ง่ายๆ มันทำให้เรา ถึงแก่ชีวิตได้นั่นเองนะคะ อีนี่ก็วิ่งจุกต่อไป คือก็งงเหมือนกันแหละว่าจุกได้ยังไง สงสัยเป็นเพราะว่าแบบ เมื่อก่อนหยิบไมกี้มาเล่นมั้ง ไม่รู้สิ แต่ด้วยความแบบ ช่วงนี้คือเล่นทันตัวอะไรก็ได้ ก็เลยมาลงคลิปนี้เพื่อแบบ เป็นการสอนจูเกสไปในตัว ถ้ามีอะไรผิดพลาดสามารถต่อเติมได้หรือเพิ่มเข้ามาได้ในคอมเมนต์นะคะ เห็นไหม แล้วก็ต้องพยายามวิ่งออกจาก วงที่นางบีบ แล้วก็จุกต่อไปเรื่อยๆเลยนะคะ จังหวะนางปาหอกเนี่ย ก็จะเป็น มันเป็น ทางปลอดภัยอ่ะ มันเหมือนเพิ่มความปลอดภัยมานะคะ เห็นไหม นางก็พยายามที่จะแบบ บีบวง <laughs> บีบวงนะคะ ก็คือนางก็อีนางก็ล้อมดิฉันอีกแล้วนะคะ ก็วิ่งออกค่ะ พยายามดูวงด้วยนะ มันจะช่วยเราได้อะ โอ้โห กำแพง เห็นไหม สังเกตได้ว่าคือจะจูงได้นานมาก นางขยันนะทุกคนนางขยอันนี้นะคะก็โดนไอ้นี่ไปพอดีความชุ่มชื้นนะคะเพราะว่านางล้อม เนี่ยทุกคนมันพลาดช็อตเมื่อกี้นิดเดียวเองถ้าแพทริเซียเนี่ยถ้าแพทริเซียเขาแบบไม่ยืนไม่เหม่อไปแป๊บหนึ่งคือ มีสิทธิ์เสมอนะคะแต่ก็ไม่ทันแล้ว นะคะซึ่งอันเนี้ยคือโดนตีแค่รอบเดียวมันก็ล้มแล้วไง นางก็ล้อมนี่นะคะแพทริเซียก็ถือว่าจู๊เป็นอยู่นะ ก็คือไม่อยู่ในวงนะคะ แต่ถามว่าเพื่อนดิฉันจูเป็นไหมไม่ค่ะมันจูไม่เป็นนะคะมันตาถั่วค่ะ ถือว่าเก่งนะแต่ว่า นางไม่รอลงท่อทุกคนนางดันทุลังไง ก็ตายค่ะตายช็อตนี้ นะคะ คือ ตรงนี้นะคะดิฉัน คือแบบ ตอนแรกก็ถามว่าจูเกสเป็นไหมไม่เป็นนะคะแต่ ดูจากพฤติกรรมที่เจอแบบเกสบ่อยมากๆก็เลย เริ่มดูจากพฤติกรรมว่าคนเล่นเกสส่วนใหญ่เขาจะมีเทคนิคอะไรแล้วก็จำมานะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ